สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำธุรกิจใหม่ให้ทุกท่าน ได้เชิญรับชมรับฟังกันนะครับ คืออาชีพช่างตัดผมครับ เชิญเลยครับ มาทำอะไรครับวันนี้
ตัดผมนะคะ
ครับนั่งเลยครับ
โอ้ย เจ็บ
เอาทรงอะไรดีครับ
ทรงเดิม
ทรงเดิมนะครับได้เลยครับ เดี๋ยวขอ อยู่เฉยนะ แน่นไปไหมครับ
ไม่
ไม่แน่นแน่นไปไหมครับ
แน่นเกิน
อ๋อครับครับโอเค หัวขยับหน่อยครับ เอาทรงเดิมใช่ไหมครับ จะเอากรรไกรหรือแบตเตอเลี่ยนดีครับ
โห เอากรรไกรพอ
เอากรรไกรพอนะครับ ทรงเดิมนะครับ
เอาเนี่ย มันจะสีเยอะกว่าวะนะ
นี่อยู่ปออะไรแล้วครับเนี่ย
ป.2
อ๋อป.2เหรอครับ ข้างหน้าออกไหมครับ
ฮะ
ข้างหน้าออกไหมครับ ข้างหน้าออกไหม
อ๋อ
เอาออกเหรอครับเอาออก
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรอครับโอเคเรียบร้อยครับเนี่ยทรงเดิมครับ โอเคนะครับถ้าทุกท่านไม่มีอาชีพอะไรทำก็ทำแบบผมได้นะครับช่างพรบาร์เบอร์ครับสวัสดีครับ